ร้านครัวฅนคอน ร้านดังย่านราชพฤกษ์แต่เดิมเนี่ยเป็นเพียงแค่ร้านข้าวแกงใต้เล็กๆที่มีเพียงแค่สองโต๊ะเท่านั้น
แต่ด้วยความใส่ใจในเรื่องวัตถุดิบและรสมือคนใต้แท้ๆของพี่จุทำให้ลูกค้าต่างติดอกติดใจจนสามารถเติบโตสู่ร้านข้าวแกงใต้ที่ใหญ่โตมโหฬารกว่าหนึ่งไร่ได้ในที่สุด
ไม่เพียงรสมือพี่จุเท่านั้นที่ดีรสชาติของพริกแกงร้านนี้ก็ชนะเลิศเช่นกันเพราะพี่จุเขาเลือกใช้พริกขี้หนูสดจากจังหวัดชุมพรมีความเผ็ดร้อนและกลิ่นหอมเฉพาะตัวนำมาปั่นผสมกับพริกขี้หนูแห้งจากจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีความเผ็ดมากเป็นพิเศษพร้อมใส่กับขมิ้นอ้อยเพื่อให้เกิดสีเหลืองทองและยังให้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของพริกแกงรสเผ็ดร้อนฉบับใต้ที่แท้ทรู
ในส่วนของเนื้อหมูพี่จุจะเลือกใช้เนื้อส่วนสะโพกมีเนื้อแน่นสีแดงอมชมพูมีไขมันน้อยนำมาสไลด์ตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำครับ
พี่จุเขาจะนำพริกแกงไปคั่วกับเนื้อหมูจนแห้งพร้อมเติมหัวกะทิเล็กน้อยโรยด้วยใบมะกรูดซอยตักลงจานทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆพร้อมเนื้อหมูชิ้นโตที่คลุกเคล้าพริกแกงเข้มข้นบอกเลยว่าเป็นคั่วกลิ้งที่ทำถึงมากๆสมกับเป็นรสมือคนใต้แท้ๆเลยครับ
ร้านครัวฅนคอน จังหวัดนนทบุรี การันตีโดย The Spoon หนึ่งช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.